ช่วงนี้ผมเจออะไรบางอย่างที่อธิบายยากครับ ไม่ใช่ความฟุ้ง ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความหนักลึกๆ เหมือนจิตกำลังวิ่งหาทางพ้น ทั้งที่ภายนอกก็ดูสงบดี เหมือนมันพยายามจะหลุดจากอะไรสักอย่าง จนรู้สึกเหนื่อยแบบบอกไม่ถูก
นี่คือทุกข์ละเอียดค่ะ นักภาวนามักเจอเมื่อเริ่มเห็นธรรมะตรงหน้า ทุกข์ที่เกิดจากความอยากดี อยากรู้แจ้ง อยากหลุดพ้น มันปลอมตัวเป็นความตั้งใจดีจนเรามองไม่ออก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า แม้การแสวงหาธรรม ถ้ายึดว่าเป็นของเราก็เป็นอัตตา แม้ความเพียรที่ดูประเสริฐ ก็ซ่อนคำว่าเราไว้เช่นกัน
จริงครับ พอจิตสงบ ผมมักคิดว่าอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว แต่ตอนนี้เริ่มเห็นว่าแค่มีคำว่าถึงก็ผิด เพราะผู้จะถึงนั่นแหละคือกับดัก
ใช่ค่ะ จิตไม่ได้เหนื่อยเพราะอารมณ์ แต่เพราะผู้เสาะหาที่ไม่รู้จักพอ อยากนิ่งกว่าเดิม ว่างกว่าเดิม พ้นให้เร็วขึ้น ทั้งหมดคือการดิ้นของตัวตน พระพุทธองค์จึงสอนว่า แม้การรู้ก็ต้องละ เพราะตราบใดที่ยังมีผู้รู้ที่อยากรู้ กิเลสละเอียดยังไม่จบ
ถ้าเห็นทันสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่ากำลังแบกหินทั้งที่ไม่รู้ตัว พอเห็นมันวางเองไม่ต้องสั่ง ความพยายามเกินจำเป็นจะหายไป ความเหนื่อยลึกๆก็จะคลาย แล้วความสงบจริงจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องแสวงหา
แสดงว่าที่ผมยังไม่ก้าวไปไหน ไม่ใช่เพราะยังไม่สงบพอ แต่เพราะอยากพ้นทุกข์มากเกินไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ วันที่เห็นว่า แม้ผู้เดินทางก็ไม่ใช่เรา ทางไม่ต้องไต่ เป้าหมายไม่ต้องถึง เหลือเพียงธรรมชาติที่ปรากฏตามจริง อิสรภาพจะเริ่มทำงานเงียบๆ แบบที่บรรยายไม่ได้ และเมื่อใจวาง สิ่งหนึ่งจะชัดขึ้นทันที ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าหยาบหรือละเอียด ล้วนเกิด ตั้งอยู่ และดับไปตลอดเวลา นี่คือประตูสู่ตอนต่อไป การเห็นไตรลักษณ์ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่ในที่สงบ หรือเฉพาะตอนนั่ง แต่ในทุกลมหายใจ ทุกการเคลื่อนไหว ทุกความรู้สึกเล็กๆที่ผ่านเข้ามา แล้วเจอกันตอนหน้าค่ะ
ครับ รอฟังเลยครับ